กราบพระศักดิ์สิทธิ์พิชิตเนิน 565 ขั้น กินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ชมวิถีลูกเจ้าพระยาที่ธรรมมูล สวัสดีครับ ผมนายศิรสิทธิ์ พวงทรัพย์ เป็นลูกเสือมัคคุเทศก์รุ่นที่ 1 รหัส 54302 วันนี้จะมาแนะนำหนึ่งจุดไฮไลท์ของวัดธรรมมูลวรวิหารครับ วัดธรรมมูลวรวิหารเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดชัยนาทตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ก่อตั้งโดยพระมหาธรรมราชาหรือพระร่วง ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ไหล่เขาธรรมมูล ตำบลธรรมมูล จังหวัดชัยนาทครับ ในจุดนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อนาคที่ประทับอยู่ในวิหาร ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาธรรมมูล จังหวัดชัยนาท ซึ่งต้องเดินขึ้นบันไดไปทั้งหมด 565 ขั้น ระหว่างทางก็จะมีซุ้มทั้งหมด 6 ซุ้มให้นั่งพักเหนื่อยกัน ซึ่งแต่ละซุ้มจะเป็นตัวแทนของสวรรค์แต่ละชั้นครับ ในจุดนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถ ซึ่งพระอุโบสถก็จะมีใบเสมาตั้งอยู่รอบ ซึ่งใบเสมานี้ก็จะเป็นใบเสมาคู่ ซึ่งทำมาจากหินศิลาทรายแดง สันนิษฐานว่าสร้างแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ในราชวงศ์พระเจ้าปราสาททองนั่นเองครับ ในจุดนี้จะเป็นวิหารหลวงพ่อโต ด้านในก็จะเป็นหลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อธรรมจักรประดิษฐานอยู่ ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า หลวงพ่อธรรมจักรได้ลอยน้ำมา พร้อมกับหลวงพ่ออีกสององค์ คือ หลวงพ่อโสธรและหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ต่อมาชาวบ้านได้ช่วยกันนำหลวงพ่อธรรมจักรขึ้นมาจากน้ำแต่ไม่สำเร็จ จนวันต่อมามีชาวบ้านมาพบเห็นว่าหลวงพ่อธรรมจักรมาประดิษฐานอยู่หน้าวิหารหลวงพ่อโตแล้ว จึงเป็นที่อัศจรรย์มากครับ ในจุดนี้ก็จะเป็นซุ้มบันไดพ่อพันปีหลวง โดยบันไดนี้ได้ก่อสร้างโดยพระราชินีนาถพระพันปีหลวงของพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งได้ร่วมกันบริจาคกับชาวบ้านข้าราชการต่างๆ จนได้จำนวนเงิน 622 บาท 23 สตางค์ จึงได้เป็นบันได 93 ขั้นนี้ สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2451 ครับ ในจุดนี้ก็จะเป็นเจดีย์ 800 ปี ซึ่งตั้งอยู่หลังวิหารหลวงพ่อโต สภาพเจดีย์มีสภาพทรุดโทรมมาก เหลือเพียงฐานเจดีย์ลักษณะก่ออิฐถือปูนครับ และในจุดนี้ผมจะพูดถึงแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้าวัดธรรมมูล ซึ่งถือว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และเป็นน้ำอภิเษกในราชพิธีต่างๆครับ